สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าใครให้เป็นก็ไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตนใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนมาค่ะเช้านี้นะคะเช้านี้เห็นไฟแสงเทียนไหมคะแสงเทียนชีวิตใหม่ของคุณโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับนะคะโอกาสใหม่ๆที่คุณจะได้รับถนนสายใหม่ที่คุณเลือกเดินณช่วงเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณวันนี้เป็นวันพระขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขในวันพระนั่นเองนะคะนะคะมาค่ะแสงเทียนชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณเส้นทางที่คุณเลือกเดินบนถนนสายนี้นะคะที่คุณเลือกเดินถนนสายของคุณเองจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะที่ประทับในที่นี้มาช่วยกันเปิดนะคะนะคะถนนที่คุณเลือกเดินสายเส้นทางแห่งนี้นะคะณช่วงเวลานี้คุณเดินมาถูกทางแล้วหรือไม่โอ้นะคะคุณเดินมาถูกทางแล้วหรือไม่นั่นเองนะคะนะคะมาค่ะนะคะถนนที่คุณเลือกเดินนี้นะคะในเมืองแห่งนี้ในประเทศไทยหรือต่างประเทศทั่วโลกคุณเดินมาถูกทางคุณเลือกถูกทางแล้วใช่หรือไม่นะคะมาค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือนะคะ The Fool ไพ่ใบแรกใบไพ่ใบแรกของสำรับนะคะ The Fool คุณจะได้รับอิสระคุณคิดว่าที่คุณเป็นอยู่คุณมีอิสระไหมคุณมีความสุขไหมคะชีวิตที่คุณเลือกเดินถนนที่คุณเลือกเดินนะตอนนี้ถ้าคุณคิดว่ามีความสุขมันก็จะคือความสุขของคุณนั่นเองและนะคะสิ่งที่คุณวางแผนไว้โปรเจกต์ของคุณนะคะให้คุณลงมือทำนะคะอย่ารีรอนี่คือโปรเจกต์ที่คุณสร้างไว้ให้ลงมือทำได้เลยนะคะนี่คืออัศวินอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะคุณเป็นคนนักลงทุนคุณเป็นคนนักเจรจาไม่ว่าทำสิ่งใดเมื่อวางแผนแล้วให้ลงมือทำทันทีแล้วโอกาสนั้นจะมาถึงคุณเองแล้วถ้าคุณเลือกเดินโอกาสนี้นะคะทางเส้นถนนทางเดินของคุณที่คุณเลือกเดินนี้แน่นอนมันจะนำพาทางด้านการเงินมาให้คุณและการงานมาให้คุณนั่นเองนะคะถนนสายนี้ที่คุณเลือกเดินด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะคะนะคะนี่คืออิสระฟรีดอมคุณเป็นคนเก่งนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถเป็นนักลงทุนนักเจรจานะคะถ้าเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนที่ชอบรักอิสระนะคะ คุณอยู่กับใครไม่ได้นานหรอกค่ะ เพราะว่ามันขึ้น The Fool นั่นเองนะคะ อาจจะอยู่ได้แต่ว่าคุณก็จะมีความเป็น introvert อยู่ในตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่นะคะ ชอบสันโดษไม่ชอบให้ใครมาบังคับ นั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ ณ ช่วงเวลานี้ที่คุณเข้ามาดูนะคะ จิตใจของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ถนนคุณคิดไหมว่าตอนนี้ เอ้ย เป็นอย่างไรนะคะ มาดูค่ะว่าชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะกลัวอะไรเล่า ในเมื่อช่วงนี้ ช่วงชีวิตแห่งการเปลี่ยนผ่านครอบครัวของคุณให้มอง ถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันคุณได้รับอิสระเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลานี้มันคือช่วงเวลาแห่งครัว แห่งคุณสมควรที่คุณจะตักตวงความสุขให้กับครอบครัวของคุณ สมมุติว่าคุณออกจากงานนะคะ คุณมาใช้อิสระฟรีดอม คุณจงตักตวงความสุขนี้ให้ไว้มากๆ เพราะเมื่อธุรกิจการงานของคุณมันนิ่งแล้ว คุณจะไม่มีเวลาทุ่มเทให้กับครอบครัวนั่นเองนะคะ และนะคะ ถ้าใครเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นแม่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำงานหรืออะไรก็ตาม นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่สามีรักคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็คุณสามีก็รักคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงก็รักคุณผู้ชาย นั่นเองครอบครัวมีความสุขบางคนวางแผนจะจัดการเรื่องงานแต่งนะคะ ช่วงนี้ความสุขเติมเต็มให้กับตัวเองนะคะ ถ้ามีครอบครัวนะคะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วใช่ไหมทุกคน ให้กลับไปหาครอบครัวแล้วคุณจะได้เติมเต็มความสุขแล้วคุณจะได้มีชาร์จพลังแบตในตัวคุณนั่นเองนะคะ นี่คือแสงเทียนแห่งวันใหม่ คุณจะมีความสุขมากๆณช่วงเวลานี้นะคะ เติมเต็มตัวเองเดือนมีนาเมษานี้ค่ะ ต่อค่ะ จัสติกนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะได้รับความยุติธรรมเสมอนะคะ จัสติกนะคะ ถ้าใครมีคดีความนะคะ มันก็มีนะคะ ถ้าใครทำสิ่งไม่ดี คุณอาจจะมีเรื่องคดีความ แต่ถ้าคุณนะคะไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะคะ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมจะถึงส่งมาถึงคุณ นั่นเองนะคะนะคะ ต่อค่ะ และนี่คืออะไรต่อคะนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ครอบครัวของคุณจะมีความสุขแต่ถ้าอย่าว่าเรานะคะ มันจัสติกมันแปลได้สองทางก็คืออาจจะมีเรื่องคดีความนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครทำดีอยู่แล้วนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะทำอะไรโปรเจกต์ที่คุณวางแผนไว้ คุณไปเสนอนู่นไปเสนอนี่ ธุรกิจการงานที่คุณวางแผนไว้ เมื่อคุณตกลงนะคะ ตกลงกับครอบครัวว่าคุณจะทำโปรเจกต์นี้แหละ ธุรกิจงานนี้ หรือถ้าคุณนะคะทำงานราชการนะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จ นี่คือ finish project นะคะ Three of Three of Wands นะคะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนงานที่หนึ่งมันประสบความสำเร็จอยู่แล้ว งานที่สองประสบความสำเร็จอยู่แล้ว งานที่สามนี่แหละค่ะนะคะ มันกำลังจะลงตัวนั่นเองนะคะ หมายถึงว่าโปรเจกต์ที่คุณลงมือลงแรง และมันคือก้าวบันไดสู่ความสำเร็จถนนที่คุณเลือกเดินนะจากนี้ คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะ ทั้งครอบครัวของคุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ The Tower นะคะ Finish คือการจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ The Tower The Tower กับหัว เมื่อกี้ The Tower กับหัวแบบนี้ใช่ไหมคะนะคะ มันก็คือการเริ่มต้นใหม่แบบสิ่งที่ดีนั่นเองนะคะ มันจบลงแล้วนะคะ ชีวิตที่นะคะ ที่อ่อมที่ยมชีวิตที่เจออุปสรรคปัญหา จะไม่เจออุปสรรคปัญหานั่นเองนะคะ คุณมองเห็นไหมคะ คุณไม่ได้มองว่าเอ้ยนะคะ เป็น เป็น เป็นกำแพง แต่คุณมองหาวิธีที่จะให้หลุดพ้นและนะคะ ปัญหาของคุณได้รับการแก้ไขด้วยตัวคุณเอง นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ Hanged Man นะคะ Hanged Man ช่วงจังหวะนี้นะคะ เมื่อผลงานคุณประสบความสำเร็จนะคะ คุณได้เข้าไปเจรจาต่อรองกับบางสิ่งบางอย่าง เขาให้ชะลอก็รอทบทวนกลับมาทบทวนบางสิ่งบางอย่างแค่นั้นเองค่ะ Hanged Man กับ The Tower นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะจบลงและนะคะ ได้คิดทบทวนตัวเองนั่นเองนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระ แต่ครอบครัวของคุณให้นึกถึงครอบครัว ถ้าคุณตอนนี้คุณอ่อมคุณยม ก็ให้คุณนึกถึงครอบครัวของคุณนะคะ แล้วคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ชีวิตของคนเรามันก็ไม่ได้สวยเรียบหรู แต่คุณต้องหาตัวเองให้เจอนะคะ กฎของความคนเก่ง กฎของคนเก่งก็คือหาตัวเองให้พบ คบตัวเองให้ได้ ไม่มีใครคบ เราคบตัวเรานี่แหละ แล้วก็ใช้ตัวเองให้คุ้ม ใช้ตัวเองให้คุ้ม ใช้ตัวเองให้เกิดประโยชน์ที่สุด ใช้ตัวเองให้เป็นสินทรัพย์มากที่สุดนั่นเองนะคะ คุมตัวเองให้อยู่นะคะ เมื่อมีปัญหาอะไรนะคะ เมื่อมีปัญหาสถานการณ์อะไรที่มันทำให้คุณใจร้อนหรืออะไร คุณต้องคุมตัวเองให้อยู่ รู้ตัวเองให้เร็ว รู้ตัวเองให้เร็วนั่นเองนะคะ และก็รู้ตัวเองว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไร เพราะไม่นั้นคุณจะไม่จะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลังว่า อุ้ยรู้อย่างนี้ไม่น่าทำเลย รู้อย่างนี้ควรทำตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นกฎนี้ใช้ได้กับทุกคนนะคะนะคะ ใช้ได้กับทุกคนนะนะคะ แล้วไงต่อคะ เช้าวันใหม่ที่สดใส ค่ำคืนวันมาทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวคุณจะมีความสุขมาก ถ้าคุณอ่อมคุณยมในเรื่องการงานหรือเรื่องโปรเจกต์อะไรนะคะ คุณให้นึกถึงครอบครัว ถ้าเป็นเรื่องครอบครัวของคุณ คุณจะมีความสุขบางคนกำลังจะได้แต่งงาน คุณเคยผ่านอุปสรรคปัญหานะคะ เรื่องการ แต่งงานมาแล้ว แต่ตอนนี้คุณจะได้เจอรักใหม่ความสุขครั้งใหม่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกนั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหามันก็แค่นะคะ ถนนหนทางที่มันเจอทางแยก แล้วเลี้ยวเราเลี้ยวผิดทางเท่านั้นเองคิดแบบนี้ แล้วเราก็กลับมาทางใหม่ ทางใหม่ที่เป็นทางถนนลาดยาง ทางที่ไม่ใช่ทางถนนลูกรังนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่นะคะ เส้นทางที่คุณเลือก คุณเลือกมาถูกทางแล้วนั่นเองนะคะ ความสุขที่คุณได้รับ ทุกคนต่างก็จะชื่นชม ยินดีในโปรเจกต์ของคุณ แต่ตอนนี้คุณก็ต้องทบทวนบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจอ แล้วมันจะดีขึ้น แล้วมันจะดีขึ้น และมันจะดีขึ้นนั่นเองค่ะ บอกตัวเองแบบนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ Queen of Swords นะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมุ่งมั่นทะเยอทะยาน ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ยิ่งถ้าคุณเป็นนักธุรกิจนะ คุณได้ต่อรองเจรจาอะไรทุกคนต่างก็เชื่อ เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ เชื่อมั่นในความเก่งของคุณ แต่ความเก่งของคุณมันก็มีเรื่องที่ในร้ายมีดีในดีมีร้าย คือการที่บางคนบางบางทีคุณอาจจะแบบมีความเก่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครสู้คุณได้แม้แต่ผู้ชายบางคนก็สู้คุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นความทะเยอทะยานความเก่งของคุณมันก็มีภัยร้ายเหมือนกัน เพราะว่าคุณเป็นคนที่เมื่อเก่งแล้ว คุณจะไม่ค่อยยอมใครนั่นเองนะคะ และก็อย่าไปวิจารณ์คนอื่นนะคะ ในทางแบบมะนาวไม่มีน้ำอ่ะไม่เอานะคะ ต่อไปนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะนะคะ เพราะว่าคุณขึ้นสูงสุดแล้ว เมื่อเราขึ้นสูงสุดแล้ว เราจะรักษาตำแหน่งที่หนึ่งไว้ยังไงให้ได้นานที่สุดนั่นเองนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะนะคะ และที่สำคัญคุณก็ต้อง lucky in love and lucky in game ด้วยไม่ใช่ว่าเก่งงานแล้วครอบครัวไม่เก่งไม่เอานะคะ ต่อค่ะ แต่คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่โสดอยู่ คุณจะรักงาน คุณจะมองไม่เห็นความรัก แต่ความรักก็จะเข้ามาหาคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ต้องการก็ตามนะคะสำหรับคุณผู้หญิงต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือนะคะ นี่คือ Ace of Pentacles โปรเจกต์ที่คุณวางไว้ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รักลงมือทำในสิ่งที่คุณได้ลงมือนะคะ ประสบความสำเร็จมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วว่าผลงานของคุณที่คุณไปเสนอกับบริษัทต่างๆ หรือเส้นทางที่คุณเลือกนี้ Eight of Pentacles หมายถึงว่าแปดเหรียญคุณไม่มีทางอับจน เส้นทางที่คุณเลือกในเมื่อคุณมีสมองคุณมีสติปัญญาจำไว้นะคะ สมองและสติปัญญาจะช่วยให้เราและความรู้ ความรู้ความสามารถนี่แหละค่ะ จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ อันนี้เราเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ความรู้และความสามารถจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ เมื่อเรามีความรู้เราจะหาทางออกให้กับตัวเองได้เสมอนั่นเองนะคะ เพราะสิ่งนี้แหละค่ะ สิ่งนี้แหละเป็นเรื่องจริงเลยโคตรจริงเลยใช้ได้กับชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ การเงินของคุณมาจากการทำงาน โปรเจกต์ของคุณที่ไปเสนอก็ finish ก็ได้รับการตอบรับ แต่ให้คุณใจเย็นๆเท่านั้นเองค่ะ คิดทบทวนนะคะ เมื่อถึงเวลาโอกาสมันจะมาหาคุณเอง นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เย็นให้พอ รอให้เป็น นี่คืออะไรคะ นี่คือ Eight of Pentacles โปรเจกต์งานของคุณที่คุณบอกว่า มันคงไม่สำเร็จหรอก เหมือนคุณแช่งตัวเอง แต่ไม่ใช่เลยค่ะ Ace of Pentacles หมายถึงว่าโชคลาภ โชคลาภทางด้านการเงิน คุณจะได้มีโชคลาภแบบฟลุกๆ โปรเจกต์ที่คุณเสนอประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จยังไม่พอนะคะ ยังไม่พอนะคะ นี่คือเป็นไพ่ใหม่ ยังไม่พอคุณยังได้ผลประโยชน์ต่อเนื่อง ผลประโยชน์ซับซ้อนนั่นเอง แสดงว่าสมมุติว่าคุณสร้างตึกนะคะ คุณสร้างตึกนี้ แต่ตึกนี้อาจจะมีแบบว่าโครงสร้างไม่ถาวร คุณก็แก้โปรเจกต์ใหม่ พอแก้โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์นี้คุณได้ผลประโยชน์ซับซ้อน คือคุณได้เป็นผู้ถือหุ้นส่วนด้วย นั่นเองนะคะ นี่คือโชคลาภ แต่บางคนไม่ได้มีโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนั้น คุณจะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟลุกๆ เป็นโชคลาภนะคะ เป็นลาภลอยก็ได้ หรือว่าคุณไปเสนออ่าขายสินค้าชนิดหนึ่ง เขาให้ราคานะคะสินค้าคุณมีราคาหมื่นหนึ่ง แต่เขาให้ราคาคุณแสนหนึ่งประมาณนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับบนเส้นทางถนนของคุณ มันกำลังรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเลือก คุณเลือกมาถูกทางแล้วนั่นเองนะคะ โปรดจงยอมรับนะคะ เงื่อนไขในชีวิตของคุณ เมื่อคุณเจออุปสรรคปัญหา คุณจะไปกลัวอะไร คุณมีความรู้อยู่ในตัว คุณมีสมองอยู่ในตัว นั่นเองเราเชื่อหลายว่าหลายคนเข้ามาในที่นี้ ไม่ใช่คนกะโหลกกะลามีระดับชั้นเข้าทั้งนั้นนะคะ มีภูมิปัญญา บางคนเป็นผู้นำท้องถิ่น บางคนเป็นนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเข้ามา อันนี้เราก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เชื่อมั่นในแม่หมอนั่นเองนะคะ อ่ะต่อค่ะนะคะ ต่อค่ะ Five of Swords เมื่อมีปัญหานะคะ Five of Swords คุณได้เจอปัญหาการเจอปัญหานี่แหละค่ะ มันทำ Golden Cafe มันทำให้คุณได้เรียนรู้ มันทำให้คุณได้เรียนรู้คนไงคะ เรียนรู้คนว่าเขามาแบบไหนกับเรานะคะ ได้ศึกษาระวังแต่อย่าระแวงมากเกินไปนะคะ ระวังแต่อย่าระแวง เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือเป้าหมาย อ่า Five of Swords ห้าดาบนะคะ คุณได้เรียนรู้จุดที่ข้อบกพร่องของตัวเอง ข้อผิดพลาด ข้อด้อยของตัวเองนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือจุดด้อยของตัวเอง แล้วเมื่อคุณได้ศึกษาจุดด้อยของตัวเอง จงนำจุดด้อยของตัวเองมาเป็นบทเรียน อย่าไปเรียนบทเรียนซ้ำนั่นเองนะคะ เพราะถ้าคำตอบมันเป็นคำตอบที่ผิด เมื่อคุณไปอ่านนะคะ ข้อสอบเก่าแล้วคุณไปทำข้อผิดนั้นซ้ำ คุณก็ไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้แล้วว่าคำตอบนั้นผิดก็ต้องแก้คำตอบนั้นไปเปลี่ยนเป็นคำตอบใหม่ นั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือชีวิตจริงของคุณ เส้นทางที่คุณเลือกนั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร นี่คือชีวิตจริงของคุณที่แท้จริงๆของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้นี่คือไพ่ไม่โกหก และถ้าใครตรงกับคลิปนี้ นี่คือชีวิตถนนแห่งความรุ่งเรือง ถนนแห่งความเจริญของคุณเกิดขึ้นแล้วในชีวิตคุณค่ะนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณลงมือเตรียมตัวเลยค่ะ นี่คือชีวิตคุณ Three of นะคะ Three of อะไรคะ Three of Pentacles ธุรกิจการงานของคุณนะคะ คุณจะได้ผลประโยชน์นับจากนี้นะคะ คุณจะได้ผลประโยชน์มากมาย Three of Pentacles เราบอกแล้วไงว่า คุณจะได้ทำในตามในสิ่งที่คุณฝัน โปรเจกต์ของคุณสมมุติคุณอยากสร้างตึกคุณเห็นตึกไหมคะ ตึกที่มันเกิดไฟไหม้ พอคุณแก้สถานการณ์คุณคิดทบทวน เฮ้ย มันจะทำไงให้โครงสร้างมันดีขึ้น เมื่อคุณไว้วางแผนแบบนี้ คุณต่อรองธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จแล้วคุณได้ผลประโยชน์ซับซ้อนก็คือการได้เป็นหุ้นส่วนของธุรกิจนั้นๆ หรือว่าโปรเจกต์ที่คุณเสนอคุณได้ทั้งสองด้านนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ แล้วคุณได้ผลประโยชน์มากกว่าที่เคยเป็นนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองนะคะ ความสุขของคุณก็จะมาครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ โอ้การเงินการงานทะลุทะลวงเลยค่ะต่อค่ะ Four of Pentacles ขอบคุณค่ะ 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 Four of Pentacles เมื่อคุณได้เรียนรู้นะคะ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โปรเจกต์งานแล้วคุณจะต้องเรียนรู้การเก็บเงิน การเก็บออมเงินด้วย อย่าใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแต่ละอย่างมันก็ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ละประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ให้รู้จักเก็บรู้จักออมเป็นเศรษฐีที่รู้จักใช้เงิน จงเป็นผู้มั่งคั่งที่รู้จักใช้เงินแม้ว่าจะมีโชคเข้ามาจะมีโชคลาภปุ๊บๆเข้ามาก็จงเป็นเศรษฐีแบบใช้เงินแบบลับๆ อย่าให้ใครล่วงรู้เงินของเรานั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือถนนเส้นทางของคุณ Five of Pentacles นะคะ ไพ่ออกมาชัดเจน นะคะ คุณไม่มีตกต่ำ คุณไม่มีคำว่าขาดแคลนแน่นอนค่ะ Five of Pentacles เมื่อคุณมีความรู้นะคะแปดนะคะแปด แปดเหรียญและก็ห้าเหรียญนะคะ คุณรู้จักเก็บออม ถ้าคุณไม่รู้จักเก็บออมใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย เพราะเราบอกแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจบางประเทศมันอาจจะไม่สมดุลกัน เพราะฉะนั้นมันอาจจะขาดสภาพคล่องแต่ขาดสภาพคล่องนี้นะคะ ถามว่าคุณถึงกับไม่มีใช้ไม่ไม่ใช่ค่ะ ก็มีอยู่แต่ว่าคุณก็อยากมีมากกว่านั้น แต่โชคลาภของคุณจะเข้ามาไม่ต้องเป็นกังวลค่ะนะคะ แค่แบบว่าบางคนเท่านั้น แต่บางคนจะมีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆโปรเจกต์นะคะ มันต้องใช้จ่ายเงิน มันต้องดึงเงินนู่นมาสำรองเงินนี่ แต่คุณจะได้รับการ offer แน่นอนค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ คุณจะนะคะ จะมีคนโยนเงินมาให้คุณนะคะ ความสุขครั้งใหม่ Page of Pentacles คุณจะมีความสุข และการเงินคุณจะทำงานตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้หลุดพ้นเห็นไหมคะ นะคะ คุณได้หลุดพ้นออกจากด้านการเงินแน่นอนค่ะ การจากความขาดแคลนเงินที่ไม่มีนะคะ จะไม่มีคำคำว่าไม่มีจะไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมของคุณอีกต่อไป นั่นเองนะคะนะคะ แล้วช่องทางทางด้านการเงินของคุณ คุณจะมองเห็นเงินคุณจะจับเงินในอากาศ นั่นเองเราพูดง่ายๆเลยว่าโอกาสของคุณคือการจับเงินในอากาศ เงินมันอยู่ในอากาศ คุณทำยังไงถึงจะได้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะโยนเงินในอากาศมาให้คุณได้รับแบบเต็มเปี่ยมนั่นเองนะคะนะคะ การถูกลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าเป็นโชคลาภทางด้านโปรเจกต์ที่คุณได้มามากกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นั่นก็คือเงินในอากาศเหมือนกันนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ King of Cups ขอบคุณค่ะ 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 ไม่ว่าคุณจะเจรจาต่อรองอะไรกับใครนับจากนี้ คุณก็จะประสบความสำเร็จแบบล้นเหลือ เพราะคุณเป็นคนที่เข้าใจคนอื่น คุณมีจิตที่คุณมีจิตวิทยาในการต่อรองเรื่องโปรเจกต์ต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้ชาย เราบอกเลยว่านะคะ คุณประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรองแบบร้อยล้าน คุณก็โปรคุณก็ประสานงานได้ และถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณมีอำนาจเหนือผู้ชายอยู่แล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือความสำเร็จถนนเส้นทางชีวิตที่คุณเลือกนับจากนี้ คือความสำเร็จแบบล้นเหลือนั่นเองค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ขออีกสักนิดได้ไหมคะนะคะ สิ่งที่คุณได้ขอไพ่สรุปได้ไหมคะนะคะ ขอไพ่สรุปนิดนึงนะคะ ว่านะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคุณจะได้รับเร็วไหม หรือว่าจะต้องเจอปัญหาอะไรที่มาแก้ไขนะคะ ขอไพ่สรุปนะคะ จะได้รู้ว่านะคะ ชีวิตคุณจะเดินไปอย่างไร ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ นค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือ Knight of Pentacles สวยๆสิคะนะคะ จิบกาแฟอยู่ที่ฝรั่งเศสอยู่ที่ไหนคะเนี่ยนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออ๋ออยู่ที่อังกฤษค่ะ อยู่ที่อังกฤษนะคะ นี่คือนะคะ แล้วคุณจะสวยคราวถ้าคุณเป็นผู้หญิงสวยและรวยมาก สวยและรวยมากนะคะ คุณจะตื่นนอนตอนไหนก็ได้ นี่คือคือคุณจะได้ไปต่างประเทศเงินจะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขนะคะ คุณถ้าคุณเป็นคนโสดสวยและรวยมากณช่วงเวลานี้เส้นทางชีวิตของคุณกำลังจะโบยบิน โบยบินสิคะนี่คือ The Fool นั่นเองนะคะ โบยบินในสิ่งที่คุณปรารถนาในสิ่งที่คุณเลือกเส้นทางชีวิตของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ The Star ชีวิตใหม่แสงสีเสียงนะคะ บราแสงสีเสียงชีวิตใหม่ The Star นั่นเองนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณ คุณจะมีความสวยความออร่านะคะ ชีวิตคุณจะไม่มีคำว่าขาดแคลน มีแต่ความรุ่งโรจน์ The Star คือดาวดวงใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณนับจากนี้ ชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ชีวิตที่คุณได้เลือกเอง แล้วคุณจะขอบคุณอุปสรรค ปัญหาที่คุณเจอณขณะนี้ แต่ตอนนี้คุณก็มีความสุขกายสุขใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะนะคะ ยิ่งถ้าคุณมีพลังงานคลื่นพลังงานที่ดี กอดตัวเองในตอนเช้า บอกรักตัวเองในตอนเช้า แล้วคุณจะมีความสุขความชัดเจนในชีวิตนั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะนะคะไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ทุกคน ชีวิตคุณจะมีแต่ความไฉไลความเฉิดฉายค่ะ Knight of Swords นะคะ ความก้าวหน้าธุรกิจการงานเหมือนนะคะ เหมือนแม่ทัพนะคะ แม่ทัพที่เร่งทำงาน เห็นไหมคะ นี่คือความสำเร็จของคุณ คุณเป็นแม่ทัพนะคะ เป็นแม่ทัพของกองทัพขนาดใหญ่ นี่คือนะคะ Knight of Swords ความสำเร็จของคุณ มันจะพุ่งมาหาคุณเร็วมาก เมื่อคุณตั้งหน้าตั้งใจให้คุณทำงาน ทำงานตรงเวลาเหมือนฝรั่งนะคะ เป็นคนอ่อนน้อมเหมือนคนไทยนะคะ อย่าใส่ใจคนอื่นเหมือนคนไทยนะคะ ให้คุณเป็นคนนะคะ ทำงานตรงเหมือนฝรั่งนะคะ อ่อนน้อมเหมือนคนไทย นะคะ แล้วก็นะคะ ให้คุณเป็นคนอ่อนน้อมเหมือนคนไทย แต่คุณไม่ต้องใส่ใจเหมือนคนไทยนะคะ ไม่ต้องไปสาระเรื่องคนอื่นนะคะ นะคะ แล้วก็ทำงานตรงเวลาเหมือนฝรั่ง ขยันเหมือนคนจีนนะคะ แล้วทำงานเป็นทีมแบบคนญี่ปุ่น นี่คือเคล็ดลับกฎนี้ใช้ได้กับนะคะ สูตรสำเร็จ สูตรสำเร็จในความสำเร็จในด้านธุรกิจการงานของคุณ จำไว้นะคะ ให้คุณอ่อนน้อมเหมือนคนไทยนะคะ ตรงเวลาเหมือน เหมือนฝรั่งนะคะ แล้วก็ขยันเหมือนคนจีน ทำงานเป็นทีมเหมือนคนญี่ปุ่น นั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้ามีทีมเวิร์กยังไงก็ประสบความสำเร็จ นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่นะคะ สิ่งที่เส้นทางที่คุณเลือกไพ่นี้ไม่โกหกค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วคุณจะได้รับชัยชนะอิสรภาพนี่คืออะไรคะ ประกาศอิสรภาพเหมือนนะคะ นี่คือ Seven of Wands นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาแน่นอนมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นี่คือความสำเร็จค่ะนะคะ นี่คือ Seven of Wands นั่นเองความสำเร็จที่คุณจะได้มานะคะ การแข่งขันธุรกิจทุกอย่างต้องมีการแข่งขันการชนะ การชนะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะมีความภาคภูมิใจต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะมีชื่อเสียงที่โด่งดังกังวานนะคะ คุณจะมีเป็นคนมีชื่อเสียงแล้วคุณจะได้เฉิดฉายในวงสังคมของคุณ เห็นไหมคะนะคะ เป็นนายกรัฐมนตรียังได้เลยค่ะ เป็นคนเก่งในวงสังคม คุณจะมีเฉิดฉาย คุณจะออร่ามากๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องชีวิตการงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรนับจากนี้เส้นทางชีวิตของคุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วเราขอไพ่แสงเทียนอีกอันนึงนะคะ เราขออนุญาตนะคะว่าไพ่แสงเทียนสักสามใบนะคะ เส้นทางที่คุณเลือกนะคะ นี่คือเส้นทางที่คุณเลือกค่ะนะคะ แล้วก็อะไรคะ ความสุขนะคะ นี่คือความสุขค่ะ เส้นทางที่คุณเลือกคือความสุขคุณเลือกมาถูกแล้ว คุณเลือกแสงทางถนนแห่งคุณเดิน คุณเลือกมาถูกทางแล้วนั่นเองนะคะ แล้วนับจากนี้จะมีแต่ความสุขคุณอยากไปทำอะไร นี่คือความสุขที่คุณเลือกเองนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ และที่สำคัญคุณไม่ได้สุขคนเดียวนะคะ ครอบครัวของคุณก็มีความสุขด้วย คุณเส้นทางที่คุณเลือกมานี่คือแสงสว่าง แล้วคุณจะมีความสุขไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข คุณมอบความสุขอบอุ่นให้กับครอบครัวเหมือนนี้เลยค่ะ เหมือนไพ่ใบแรก ครอบครัวคุณเอาครอบครัวมาเป็นหลักนั่นเอง และความสุขคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมคะ แล้วก็ลูกชายลูกสาวต่างมีความสุขซึ่งกันและกัน ครอบครัวมีความอบอุ่น คุณพ่อสอนลูกว่าต้องทำแบบนี้ มี มี มีพ่อเป็นไอดอล มีแม่เป็นไอดอล นั่นเองนะคะ สร้างความสุขเส้นทางที่คุณเลือกอยู่นะตอนนี้ เวลานี้ที่คุณเข้ามาดู คือเส้นทางที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ